รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมคะวันนี้พามาที่ลพบุรีค่ะที่นี่ป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรีมาที่ศูนย์เรียนรู้โครงการปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกเพื่อสานต่อหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและที่นี่นะคะก็ยังน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในกลุ่มและต่อยอดไปจนถึงผู้สูงอายุทำให้ผู้สูงอายุนั้นได้มีงานทำมีรายได้แล้วก็มีความสุขเราไปชมกันค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาของเราได้เข้ามาสนับสนุนสุรติการฟาร์มโดยจากความร่วมมือกับสุรติการฟาร์มเนื่องจากว่าวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีนั้นมีการจัดการเรียนการสอนด้านวิชาชีพที่เกี่ยวกับโภชนาการอาหารและโภชนาการ เพราะฉะนั้นเราจึงเข้ามาร่วมมือกับชุมชนเพื่อที่จะยก top up หรือคล้ายๆกับว่าเพิ่มเติมเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ในชุมชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเลยทำบันทึกความร่วมมือกับสุรติการฟาร์มและอีกส่วนหนึ่งของสุรติการฟาร์มนั้นได้เป็นคณะกรรมการของวิทยาลัยของเรานะคะที่มีส่วนร่วมในการบริหารเพราะฉะนั้นหน้าที่หลักของสถานศึกษาที่วิชาชีพหรือวิทยาลัยอาชีวศึกษาของเรานี่ก็คือการที่เข้ามาร่วมมือกับชุมชนแล้วบูรณาการในวิชาชีพหรือความเป็นอยู่ของชุมชนนี้นะคะเพื่อที่จะ top up ผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบชุมชนให้มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นค่ะจากที่สุรติการฟาร์มเป็นการรวมตัวหรือวิสาหกิจของชุมชนจะมีสมาชิกที่เป็นผู้สูงวัยนั่นคือ จุดสำคัญหลักที่เราเข้ามาร่วมเพราะว่าผู้ชุมชนที่ยังมีศักยภาพที่ยังต้องสามารถที่จะช่วยเหลือชุมชนได้ในสังคมได้อีกและในขณะเดียวกันไม่ต้องไปพึ่งพาลูกหลานตลอดเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามาเพิ่มความรู้ที่สามารถทำอยู่กับบ้านนะคะทำอยู่กับบ้านแล้วสามารถส่งต่อยอดก่อให้เกิดรายได้เพิ่มเศรษฐกิจของครอบครัวได้โดยไม่ต้องพึ่งพาบุตรหลานได้เสมอไปเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเข้ามาช่วยนะคะอย่างเช่นง่ายๆวิชาชีพด้านอาหารวิชาชีพด้านสิ่ง การประดิษฐ์อะไรต่างๆสามารถทำได้ จากที่ผ่านมาร่วมนะคะกับสุรติการฟาร์มก็อย่างเช่นเรามาทำน้ำสมุนไพรนะคะน้ำสมุนไพรที่พัฒนาจาก เป็นน้ำอัญชันที่มันมีอยู่ในบ้านหลังบ้านใครก็มีแล้วเอามาต่อยอดเป็นน้ำสมุนไพรอัญชันนะคะน้ำผึ้งมะนาวน้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งที่เป็นความหวานธรรมชาติซึ่งก็จะเป็นประโยชน์มากกว่า น้ำตาลที่เกิดจากการแปรรูปเพราะนั้นตรงนี้มันก็คือผลิตภัณฑ์ที่หาง่ายๆในชุมชนแล้วชาวบ้านหรือว่าผู้สูงวัยของเราอยู่ในหมู่บ้านก็สามารถทำได้อยู่ในราชการฟาร์มแล้วก็พัฒนาน้ำสมุนไพรที่เป็น พุทราไทยอะค่ะเอาพุทราไทยของบ้านเราที่ เก็บตกลกอยู่ไม่มีคนเห็นคุณค่าแต่วันหนึ่งมาปุ๊บน้ำสมุนไพรของพุทราไทยเราเนี้ย มันก็มีประโยชน์ในเรื่องของพุทราไม่ต่างจากพุทราจีนเพราะนั้นเราก็ทำน้ำสมุนไพรและในขณะเดียวกันเราก็มาต่อยอดในเรื่องของ ต้นอ่อนทานตะวันเอามาเพิ่มมูลค่าโดยแปรรูปนะคะเป็น ข้าวเกรียบต้นอ่อนทานตะวันนะคะซึ่งตรงนี้ก็คือเอามาทำ คิดค้นให้โดยนักศึกษานะคะแผนกวิชาอาหารและโภชนาการของเราแล้วก็มีคุณครูที่คอยกำกับและติดตามในการจนประสบความสำเร็จออกมาจากสูตรการทดลองสูตรนี้ได้สูตรนี้ได้จนกระทั่งมันอยู่นิ่งก็นำมาสู่การ ให้กับสุรติการฟาร์มจากที่เราทำความร่วมมือไว้ผู้สูงวัยก็ในสุรติการฟาร์มหรือในชุมชนนั้นก็สามารถที่จะมาทำร่วมได้อย่างมีความสุขค่ะแล้วก็นำไปเป็นเขาเรียกอะไรอะ ไปทำเป็นธุรกิจหรือรายได้ของครอบครัวได้การสอนวิชาชีพเนี้ยบางครั้งการเรียนรู้มันเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติการปฏิบัติเนี้ยมันจะปฏิบัติได้ทุกที่เราปรับเวลาเรียนเปลี่ยนเวลาสอนได้และขณะเดียวกันเราบูรณาการการเรียนการสอนเพราะนั้นเด็กบางทีในวิชาการตลาดก็จะสามารถที่จะเอามาในเรื่องของการตลาดดูในเรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่าแพคเกจจิ้งได้ในเรื่องของการเรียนการสอนเราก็อาจจะต้องเอาตัวอย่างจากนี้ไปพัฒนาในแลบของวิทยาลัยหรือห้องปฏิบัติการของวิทยาลัยได้เพราะฉะนั้นในเรื่องเวลาไม่มีปัญหาเพราะสามารถบูรณาการการเรียนการสอนร่วมกันได้ค่ะคือในสิ่งที่เห็นก็คือเราได้เห็นความร่วมมือหรือความสุขของผู้สูงวัยในการที่ได้มาเรียนวิชาชีพมาเรียนรู้แล้วเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้สูงวัยให้เขาอยู่ร่วมสังคมอย่างมีความสุขไม่ได้มองว่าเขาเป็นคนสูงวัยที่ไม่ได้มีประโยชน์ต้องอยู่บ้านแต่สิ่งที่เขาได้มากกว่านั้นก็คือความสุขทางใจที่จะส่งต่อยอดของครอบครัวเขาแล้วก็ผลที่ตามมาก็คือความรู้ที่ได้ตรงนี้เอาไปต่อยอดเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆที่บางครั้งมันเป็นความภูมิใจและความสุขทางใจมากกว่าทำให้ ความสุขตรงนี้ มันหล่อเลี้ยงจิตใจของคนสูงวัยได้มากกว่ายาตัวใดๆทั้งสิ้นเลยในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนี้เป็นเรื่องที่เราถือปฏิบัติกันอยู่ทุกทั้งแต่การเรียนการสอนบูรณาการการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพราะฉะนั้นมันเป็นศาสตร์ ที่ความยั่งยืนที่สอนให้พวกเราได้เรียนรู้เราก็จะไปบูรณาการการเรียนการสอนอย่างสมมุติว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในวิทยาลัยเราบางทีก็ปลูกพืชปลูกผักที่สามารถบูรณาการได้โดยไม่ต้องซื้อทุกอย่างก็ได้เราก็สามารถเอามาจากการเรียนการสอนได้แล้วเด็กเราก็มีการส่งเสริมการออมทำโครงการออมบ้านนี้มีรักบ้านนี้มีเงินออมเราได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและน้อมนำไปใช้นะคะในการบริหารจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการการเรียนการสอนตั้งแต่การจัดทำแผนการเรียนการสอนทุกรายวิชาต้องสอดแทรก คุณธรรม จริยธรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในขณะเดียวกันเราก็ส่งเสริมให้ผู้เรียนของเราให้รู้หลักนี้ในการปฏิบัติตนนะคะ ส่งเสริมการออม โครงการการออมใช้นะคะมีกินในเท่าที่เราได้ และจัดการเรียนการสอนบูรณาการตามกำลังที่เรามี วิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีนี้ก็มีการส่งเสริมการทำบัญชีครัวเรือน โดยการให้แผนกบัญชีนี้ เข้าไปให้ความรู้กับชุมชนต่างๆ เป็นการให้วิชาชีพในด้านการทำบัญชีรับบัญชีจ่าย เพื่อที่รู้ว่าต้นทุนของตัวเองไปจมอยู่ตรงจุดไหน และตรงไหนที่ควรจะงดเว้นมีเงินเก็บก็จะมีการบวกลบกัน เพื่อที่จะหาว่าจุดที่มันพอดีในความพอเพียงของตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีการออกชุมชนโดยใช้โครงการ Fix It Center เข้าไปได้ให้ความรู้โดยการแบบ top up ให้กับชุมชนเราด้วยนะคะ ในการที่ต้องมาทำบัญชีครัวเรือนโดยแผนกหรือสาขาวิชาการบัญชีค่ะ ก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ให้มาเรียนวิชาชีพกันเยอะๆนะคะ เรียนอาหารสามารถกลับไปทำอาหารที่บ้านได้ทั้งเลี้ยงครอบครัวแล้วก็จำหน่าย เรียนเกษตรก็สามารถที่ทำเกษตรในสมาร์ทฟาร์มได้ เรียนศิลปกรรมก็สามารถที่จะต้องไปสร้างผลงานชิ้นงานของตัวเองได้ เรียนการโรงแรมก็สามารถที่จะต้องไปปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ให้ตามวิชาชีพของตัวเองได้เมื่อสำเร็จการศึกษา เพราะฉะนั้นมันไม่มีขอบเขตจำกัดในด้านวิชาชีพ มาเรียนวิชาชีพกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะสิริกรค่ะ นิตาค่ะ
กิติการไอครับ
ทิติมาเนยค่ะ
วันนี้พวกเรา3คนเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาลพบุรีค่ะ วันนี้เรามานำเสนอ ข้าวเกรียบต้นอ่อนทานตะวันค่ะ เรามาเหมือนบูรณาการนะคะเกี่ยวกับต้นอ่อนทานตะวันก็คือเหมือนว่าต้นอ่อนทานตะวันนะคะเป็นเหมือนผักของท้องถิ่นนะคะแม่ๆเขาปลูกกันนะคะแล้วก็เราก็เลยเหมือนนำต้นอ่อนทานตะวันมาเพิ่มมูลค่ามากขึ้นด้วยการทำข้าวเกรียบต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
อ๋อเราได้นำต้นอ่อนทานตะวันเนี่ยมาต่อยอด ให้มันเพิ่มมูลค่ามากขึ้น
ขั้นตอนกระบวนการทำอะค่ะค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนหรือยากอะไรมากมายค่ะเราก็เหมือนอยากจะเพิ่มมูลค่าของทานตะวันนะคะไม่ใช่ให้แค่เป็นธัญพืชหรือว่าเป็นแค่ผักธรรมดาเราอยากจะเพิ่มมูลค่าให้มีค่ามากขึ้นอยากให้เด็กเล็กหรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าคนที่รักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้รับประทานพวกอย่างนี้เพราะว่าทางแผนกหนูก็เรียนเกี่ยวกับอาหารและโภชนาการค่ะก็เลยเหมือนจะต้องเวลาทำข้าวเกรียบอะไรเงี้ยก็ต้องคิดค้นสูตรเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้ทำแค่ข้าวเกรียบต้นอ่อนทานตะวันนะคะเราก็เหมือนส่งเสริมอย่างอื่นด้วยค่ะอย่างเช่นพุทราเนี้ยค่ะพุทราไทยที่มาเชื่อมแล้วก็มีน้ำสมุนไพรค่ะน้ำอัญชันน้ำผึ้งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่ไม่ใช่แค่ของพวกเราอะค่ะเพื่อเหมือนแบบเพิ่ม ให้เหมือนมีรายได้ของผู้สูงอายุมากขึ้น คือรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ ที่แบบว่าได้มาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาสัมผัสประสบการณ์จริง ได้ลงมาแบบปฏิบัติจริง ได้เจอเหตุการณ์จริงอะค่ะ ก็เลยแบบว่าได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ได้ลงมือทำก็เลยมีความรู้สึกว่าสนุกดีค่ะ ที่ได้ทำได้ประสบการณ์ได้ความรู้ แล้วก็ได้ไม่ใช่แค่ด้านเดียวทั้งด้านอาหารยังเป็นด้านอื่นๆอีกด้วยค่ะ
พอสูงวัยขึ้นนะคะ รายได้ก็ลดลงใช่ไหมคะก็ไม่อยากพึ่งพาลูกหลานมีที่มีทางเล็กๆน้อยๆเราก็พยายามมาทำให้มันเกิดรายได้ขึ้นมา ถึงจะไม่มากแต่ก็เป็นความสุขค่ะเป็นความสุขของคนสูงอายุ ทำบ้างเหนื่อยก็พัก ทำไหวก็ลุกไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ระลึกถึงท่านเสมอนะคะคำสั่งสอนของท่านอะไรอย่างเงี้ย เราก็น้อมนำมาปฏิบัติกับในครอบครัวตลอดค่ะก็อยากแนะนำว่า มีอะไรก็ทำอะค่ะในบ้านเราอะทำได้ทุกอย่าง เรามีที่เล็กๆน้อยๆเราก็สามารถมาปลูกผัก สวนครัวริมรั้วอะไรได้เพื่อที่ประหยัดค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะอย่างน้อย ผักพืชผักเนี่ยถ้าเราไม่ได้ซื้อมันก็ประหยัด5 บาท 10 บาทก็ประหยัดใช่ไหมคะแล้วก็ที่แน่ๆปลอดภัยกับตัวเราเองด้วย ทานอะไรทานไปเราก็สมมุติตำลึงอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปซื้อตลาดใช่ไหมเพราะไม่รู้ว่าตำลึงเนี่ยเขาเอามาจากตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีฉีดยาบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเราทำเองเนี่ยเราสามารถที่จะเก็บมาเนี่ยเราเอาไปปรุงรับประทานได้เลยค่ะก็ถือว่าเป็นได้เสริมรายได้เสริมจากรายได้เล็กๆน้อยๆจากลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าจากเงินผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอที่จะมาเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรได้ระดับหนึ่งโอ้มีความสุขมากค่ะยิ่งได้มาอยู่กับคุณชีพนะคะได้มารู้จักกันได้มาช่วยกันทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกดีมาก ค่ะมีความสุขมีอะไรคุณชีพก็จะเรียกมาเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรต่างๆค่ะก็จะเชิญมาตลอดก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาตัวเองตลอดค่ะ
ที่บ้านน่ะปลูกพุทราปลูกพริกแล้วก็ปลูกผักเอามาส่งชีพค่ะพอได้ใช้ค่ะก็ได้ 2,000 3,000 อะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์ด้วยแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะใช้ปุ๋ยธรรมชาตินี่ค่ะไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยใช้ขี้วัวเนี่ยปุ๋ยธรรมชาติก็สุขภาพก็ดีค่ะก็กินแต่พวกผักพวกอะไรออกกำลังกายแล้วก็กินผักปลอดสารพิษค่ะ
ผมออกมาตั้งแต่อายุได้52 ปี ผม early ออกก่อน ปีนี้ก็อายุได้65ครับ ผมเองก็มีนิสัยชอบการเกษตรมาตั้งแต่เล็ก เคยปลูกพืชปลูกผัก แล้วก็มาได้ครอบครัวมาได้ภรรยาเขาชอบเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะเลี้ยงวัว ผมก็มาช่วยเขาเลี้ยงวัว แล้วก็ปลูกต้นไม้บ้างเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็ตอนนี้ก็มาสั่งเป็ดมาเลี้ยง400 ตัว ก็ให้อาหารเขากินเยอะนะทีแรกก็เราก็ไปหาซื้ออาหารสำเร็จรูปจากร้านอาหาร ทีนี้มันก็ต้องใช้ทุนเยอะเป็ดนี่ กินจังเลย แล้วก็พอดี คุณชีพเขารู้จักเขาเป็นเพื่อนกับภรรยาผม เขาก็ไปเจอกันเขาก็ ไปขอรับซื้อขี้วัวแล้วก็มีไข่เขาสั่งไข่ มาช่วยขายผมไม่ชอบให้เป็นภาระใครต้องพยายามช่วยตัวเอง ครับช่วยตัวเองทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างที่เราทำได้ที่เรายังมีเรี่ยวแรงทำได้ฮะได้ ออกกำลังกายได้เคลื่อนไหวเช้ามาเราก็ไปดูวัว ดูแลลูกน้องที่ มีลูกน้องช่วยเลี้ยงอยู่คนหนึ่ง เราก็ไปดูเขาตอนเช้าตอนเย็น ช่วงกลางวันแล้วก็มาพักอยู่บ้านแล้วก็ ส่งไข่แล้วก็ดูแลปลูกต้นไม้รอบๆบ้าน ครับมีปลูกหน่อไม้ แล้วก็ไม้ประดับอะไรต่างๆผมก็ดูแลรดน้ำต้นไม้ รับเอาไข่มาส่งคุณชีพที่ วิสาหกิจชุมชนที่นี่ครับครับก็มีความสุขตามสภาพอยู่แบบเราได้ประกอบสัมมาอาชีพ ด้วยความมีความสุขสบายใจแม้เราไม่ได้ไป รบกวนใครเบียดเบียนใครแม้กระทั่งลูกหลานเรายังคอยช่วยเรายังไม่หวัง ที่จะให้เขามาช่วยเราด้วยซ้ำไปเราคอยได้ คิดช่วยทุกอย่างคิดดูแลทุกอย่างรายได้อย่างน้อยเดือนหนึ่งประมาณ20,000 20,000 ถึง 30,000 ก็อยากให้มองเห็นคุณค่าของงาน งานอะไรก็ได้ที่ทำแล้วมันได้ประโยชน์เช่นปลูกพืชปลูกผัก หรือว่า เลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ หรือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงกระบือต่างขี้เรา ขี้มูลกระบือวัวควายเราก็สามารถเอามาส่งขายให้กับ ไอ้ แหล่งวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ได้ แล้วก็อาชีพอื่นๆที่มันเป็นอาชีพที่สุจริต นะฮะจะทำมาค้าขายอะไรก็ได้ ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริตและเป็นคนดี ฮะก็ ผมว่าก็ว่าน่าจะอยู่ได้อย่างมีความสุขเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9ที่ท่านเคยให้ไว้นะ ผมสำนึกถึงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าดินว่าน้ำ ว่าสิ่งมีชีวิตไม่ว่าพืชว่าสัตว์ นะ ต้องใช้อย่างแบบเป็นธรรมชาติ นะ คือต้องดูแลเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องน้ำ เนี่ยเราต้องหาแหล่งน้ำ ต้องหาแหล่งน้ำเราจะขาดน้ำไม่ได้เลยถ้าเราทำการใน ในเชิงเกษตรเนี่ยต้องนึกถึงน้ำต้อง มีบ่อน้ำ ขุดเก็บ เรามีพื้นที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็น1 ไร่2 ไร่3 ไร่หรือ10 ไร่เราควรจะแบ่งขุดแหล่งน้ำ น้ำนี่จะขาดไม่ได้เลยถ้าขาดน้ำแล้วเรา อยู่ไม่ได้ถ้าเรามีน้ำเนี่ยเราทำไร่ทำนาปลูกพืชปลูกผักจะมากจะน้อยก็ตามสภาพแต่ขอให้มีน้ำที่บ้านปลูกผมปลูกผักปลูกถั่วปลูกบวบ ปลูกมะเขือปลูกแตงนะแล้วก็เลี้ยงเป็ด นะใช้เศรษฐกิจพอเพียง
ดิฉันนางสุรติการแสงแก้วนะคะ ประธานวิสาหกิจชุมชนสุรติการชีพฟาร์มป่าตาลลพบุรีนะคะ ก่อตั้งมาช่วงโควิดเลยค่ะ เดือนมีนา 63 ช่วงนั้นเราไม่สามารถที่ออกไปไหนได้ เพราะรัฐบาลบอก ไปไหนมาไหนออกเฉพาะที่จำเป็น ฉะนั้นแต่ก่อนนี้คนในฟาร์มมีทั้งหมด 4 ครอบครัว ก็ไม่ได้ไปไหนอะค่ะ แต่เราก็ใช้แบบพอเพียงนะคะ ก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เราขุดสระเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ จากเกษตรและสหกรณ์แล้วก็พัฒนาที่ดินนะคะ ก็มาประสานบอกว่า พี่ชีพขุดสระเหอะน้ำจะได้ไม่ท่วมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยินดีนะคะที่จะทำและอย่างหนึ่งคุณพ่อเนี่ย แบ่งพื้นที่เป็น 30 30 10 ตามทฤษฎีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เลยนะคะ ฝั่งนี้เราพ่อทำนา ชาวบ้านได้กินข้าวกับพ่อทุกวัน ตอนเช้าคนจะมาอยู่ที่นี่ ทั้งหมู่บ้านเพราะแต่ก่อนเป็นเกษตรเนาะก็ตอนเช้ามาก็มีข้าวกินแหละเพราะทำเอง หุงข้าวมีมะละกอก็ตำส้ม และแต่ก่อนเนี้ยที่ฟาร์มก็จะทำเกี่ยวกับจะมีโรงงานเครื่องเทศค่ะ ชาวบ้านก็จะปลูกผักปลูกพริกปลูกอะไรมาส่งให้เพื่อผลิตส่ง BBA ก็คือ BBA ก็ส่งมาม่ายำยำอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนหลังทุกคนขายที่ค่ะ เหลือพื้นที่นี้ที่เดียว ก็ไม่มีพืชผักที่จะมา support โรงงานของเรา ดิฉันคิดว่า ควรจะ คง อาชีพเกษตรไว้ถึงจะเป็นพื้นที่ที่น้อย แต่ชาวบ้านได้รับประโยชน์ ก็เลยพยายามชักชวนชาวบ้านมาเนี่ยมาปลูกนะ บ้านใครตรงบ้านใครก็ปลูกตรงบ้านนั้น ก็เราก็มอบพื้นที่ให้เขาปลูกนะคะ ก็ทางข้างหลังก็ให้เขาปลูกเพื่อเอาพืชผักมาส่งเรา อย่างพี่บัวของพี่บัวมีพื้นที่เองก็ปลูกมาส่งเรานะคะ จากการที่เราเป็นอดีตข้าราชการเนาะเราก็จะ รู้จักหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานก็จะเข้ามาปรึกษา แต่ถามว่าแม่อยากได้งบประมาณไหมก็ไม่อยากได้ละค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ทำแค่พอเพียงนะคะ แต่ถ้ายังสระเนี่ยเราต้องทำ เพราะว่าไม่งั้นน้ำท่วมนะคะ ก็คือ พัฒนาที่ดินนะคะ ก็มาขุดสระให้ และอย่างหนึ่งที่นี่เป็นพื้นที่ แล้งค่ะชาวบ้านบางทีเมษาไม่มีน้ำใช้นะคะก็เลยต้องไปขอบ่อบาดาลจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะมาบริจาคพื้นที่ที่เป็นบ่อบาดาลให้เขาให้ชาวบ้านได้ใช้ทุกคนในรอบๆนี้ก็สามารถเอาน้ำไปใช้ได้อย่างพี่บัวก็ได้ใช้น้ำที่บ่อบาดาลของเราปลูกพืชผักคือหลายครอบครัวที่ได้ประโยชน์ส่วนบ่อบาดาลเดิมเราก็ใช้ในพื้นที่ของเราในจำนวน16ไร่อยู่ก็เพียงพอแต่ชาวบ้านก็ได้ใช้จากที่เราขอมาและอย่างหนึ่งฟาร์มนี้มีได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานเยอะๆเข้ามาให้คำแนะนำค่ะหนึ่ง เทศบาลนะคะอันดับแรกพัฒนาที่ดินนะคะ เกษตรจังหวัดเกษตรและสหกรณ์พัฒนาชุมชนพาณิชย์อุตสาหกรรมเพราะเขารู้ว่าเราทำเขาก็อยากมาแนะนำมาช่วยถามว่า เราก็ได้ความรู้จากเขานะแล้วก็มาแนะนำกลุ่มทั้งหลายพัฒนาชุมชนก็บอก พี่ชีพทำแบบนี้สิทำอะไรเพื่อให้เป็นอาหาร เข้าไปขายในที่ต่างๆได้หลายที่มากจัดหางานจังหวัดซึ่งอยู่ใกล้ๆก็ส่งคนงานมาให้คนจัดหางานจังหวัดจะโทรมาหาทุกครั้งถ้ามีคนงานสูงอายุ พี่ชีพรับคนงานไหมอ้าวพี่ชีพมีแล้วอยากจะหาคนงานที่คนที่จ้างคนอื่นเราก็ต่อไปเรื่อยๆเราฉะนั้นคนสูงอายุถ้ามาถามถึงเรา เขาก็ได้มีอาชีพนะคะที่นี่รับคนงานสูงอายุและทำงานดีด้วยสองที่นี่รับคนงานซึ่งติดยาเสพติดแม่ชีพเอาเลิกได้สองติดคุกด้วยเป็นคนที่กลับใจมาอยู่ในฟาร์มของเราฉะนั้นสิ่งที่ภูมิใจคือสิ่งนี้วางแผนในอนาคตของฟาร์มเราจะพัฒนาคนไม่ว่าจะเป็นคนที่สูงอายุ หรือว่าคนที่วัยทำงานอย่างเช่นอายุไม่ถึง10 ปียัง smart farmer อย่างเงี้ยใช่ไหมคะบางคนไปอบรมมาไม่มีพื้นที่นะคะแม่บอกมาเลยจะแบ่งที่ให้ทำเดี๋ยวพฤษภานี้ก็มีมาอีกแล้ว2 ครอบครัว ไม่มีพื้นที่ทำแม่ยินดีค่ะ ยินดีที่จะให้เขามาทำในพื้นที่ของเราให้เป็นด้านเกษตรแล้วก็เป็นอินทรีย์ด้วย สิ่งนี้วางแผนไว้นะคะดูแลทุกๆคนส่วนเงินก็วางแผน เราวางแผนตั้งแต่ตัวเองเล็กๆเลยแม่ทำบัญชีแม่จดบันทึกด้วยวันนี้แม่รับราชการเนาะ วันแรก ก็ทำบัญชีแล้วค่ะจดวันนี้ค่ารถไปทำงานเท่าไหร่กินเท่าไหร่ทำบุญเท่าไหร่ใช่ไหมแม่เนี่ยชอบไปขายของค่ะขายของตามตลาดนัดขายของตามอำเภอศาลากลางเทศบาลแล้วก็โรงพยาบาลตลาดกล้วยๆพอได้กำไรเราก็เอามาเก็บไว้ นะเก็บไว้วันอย่างน้อยก็วันละ100 200แม่สามารถได้บุญ ได้เงินเก็บทำบุญทุกวันอาชีพค้าขายเป็นอาชีพที่ดีมากมีแต่คนบอกว่าผู้ชีพค้าขายเหรอหนึ่งชีพได้อะไรได้ความสุข นะสอง ได้สุขภาพ สุขภาพคุยกับใคร ก็ได้สุขภาพค่ะ ได้เพื่อนทุกวันได้เงินทุกวันได้บุญทุกวันเพราะเงินที่เราสะสมแม่สามารถทอดกฐินได้เป็นสิ่งที่เราสะสมจากเงินบำนาญของเราส่วนหนึ่งนะคะบำนาญเราเอาไว้กินใช้เที่ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่งตัวใช่ไหมคะไม่เบียดเบียนเราแต่เงินที่เราทำบุญ คือเงินที่เราทำจากตัวเราเองลองเอาแบบแม่ทุกคนอย่าคิดว่าถ้าละสะสม20 บาทก็มีเงินนะเงินเป๋าตุงค่ะเป๋าตุงจริงๆนะคะเก็บทุกวันหยอดไปเลยกระปุกความพอเพียงทุกอาชีพมีความพอเพียงเพียงแต่เราจะใช้ความพอเพียงอยู่ในอาชีพไหนอาชีพราชการแม่บำนาญ 58,000 ใช่ไหมคะถามว่าหูไปทำอะไรนักหนาเงินอ้าว 58,000 นี่เรากินเที่ยวแต่งตัว ไปนู่นไปนี่ก็หมดแล้วแม่ไปเที่ยว2 วัน 10,000 ก็ยังมีเลย ถ้าเราอยากไปขึ้นเครื่องนอนที่ดีๆนี่เป็นกำไรชีวิตของเราแต่การทำบุญคือสิ่งที่เราต้องลงแรงของเราแล้วเราจะได้บุญมหาศาลแม่เนี่ยอายุ 68 แล้วนะคะแม่มีความสุขนะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็มีชีวิตที่ดีประกอบอาชีพที่ตัวเองชอบค้าขายได้เงินใบเก๋าเป๋าตุงจริงๆค่ะได้เงินทุกวันค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คือค่ะศูนย์การเรียนรู้การปลูกทุกอย่างที่กินแล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูกจริงๆค่ะใครที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาดูงานได้นะคะและที่สำคัญค่ะการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในฟาร์มแห่งนี้นำไปสู่ความยั่งยืนแล้วก็มีความสุขได้ค่ะ